เดี๋ยวจะพามาเจาะจุดเด่นของรถแทรกเตอร์ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับ Hydraulic Shuttle นะครับ ว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับผมเซลเอจัดให้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำจุดเด่นนะครับของรถแทรกเตอร์ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับขนาด หกสิบสอง แรงม้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามีจุดเด่นจุดไหนบ้างนะครับในรุ่นนี้ ต้องแจ้งก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัฒนานะครับ ออกมาจากตัว เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ ตัวใหม่นี้นะครับจะเป็นตัวพัฒนานะครับในส่วนของระบบเกียร์นะครับ ในระบบเกียร์นะครับจะเป็นระบบไฮดรอลิกชัตเทิลนะครับ เกียร์เปลี่ยนเดินหน้านะครับ ถอยหลังเปลี่ยนทิศทางนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ไม่ต้องหยุดรถและไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ และด้วยขนาดแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น หกสิบสอง แรงม้านะครับ ในรุ่นนี้มีเทอร์โบชาร์เจอร์ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี นะครับ ที่ หกสิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามจุดห้า นิวตันเมตรต่อนะ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์นะครับ มีเกียร์หลักนะครับ อยู่ที่ สี่ เกียร์ มีเกียร์รองนะครับ เป็นเต่ากับกระต่ายนะครับ ก็คือ สี่ เต่า สี่ กระต่ายนะครับ ก็คือเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ ให้เกียร์เปลี่ยนทิศทางมาเป็นระบบไฮดรอลิกชัตเทิลนะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถและไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะย้ายตำแหน่งคันเกียร์นะครับ เกียร์หลักนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์รองนะครับ มาไว้บริเวณด้านข้างด้านขวาคนขับนะครับทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เบาะนั่งนะครับ สามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ เหมือนรถยนต์นะครับ แต่รุ่นนี้ยังไม่ใช่เบาะสปริงนะครับ นะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สี่ล้อให้ดึงขึ้นนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อให้กดลงนะครับ ก็จะมีวาล์วนะครับ ควบคุมการไหลของน้ำมันนะครับ ของระบบหางนะครับ diff lock นะครับ ชุดควบคุมใบมีดดันดินหน้านะครับ ชุดยกอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับ ยกหางนะครับ ชุดควบคุมเพลา พี ที โอ นะครับ เป็นตำแหน่งเปิดและปิดของเพลา พี ที โอ นะครับ ส่วนตัวตั้งรอบจะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังนะครับ มาตรวัดหน้าจอเป็นระบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นดิจิตอลแสดงผลของชั่วโมงการทำงานของรถนะครับ หรือเลือกแสดงนะครับเป็นความเร็วของเพลา พี ที โอ นะครับ จุดตำแหน่งเลือกนะครับ ฟังก์ชันว่าต้องการให้แสดงเป็นชั่วโมงการทำงานของรถ หรือให้เป็นแสดงเป็นความเร็วรอบของ พี ที โอ นะครับ ตำแหน่งเปิดไฟมุมนะครับ หรือว่าไฟไฟหรี่ตรงมุมด้านหน้านะครับ ตำแหน่งไฟฉุกเฉินไฟขอทางนะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตำแหน่งไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตำแหน่งไฟหน้านะครับ ก็คือไฟต่ำไฟสูงนะครับ สัญญาณแตรนะครับ ตำแหน่งล็อกเบรกมือนะครับ ตัวล็อกเบรก แป้นเบรกนะครับ แป้นคันเร่งนะครับ คันเร่งมือ นะครับ มาดูบริเวณด้าน หลังนะครับของตัวรถนะครับ ก็ จะเป็นนะครับ จุดแรกที่เจอนะครับ จุดนี้จะเป็นตัวควบคุมความเร็วของ พี ที โอ นะครับ ก็คือจะมีความเร็วรอบ พี ที โอ อยู่สอง สองรอบให้เลือกนะครับ รอบมาตรฐานนะครับที่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็รอบจัดนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ก็ให้เราสั่งงาน โดยก้านเหลืองนะครับ สั่งว่าเราต้องการรอบไหน แล้วก็ไปเปิดการใช้งานที่ นะครับ ตัวสั่งงานของ พี ที โอ นะครับ ก้านเหลืองเหมือนกัน อุปกรณ์นะครับ แขนข้างนะครับ สองจุด แล้วก็ สามจุดกับตัวแขนกลางนะครับ จะเป็น ระบบ แคท ทู นะครับ ตาไก่เบอร์สองนะครับ มาพร้อมก้านป้องกันเพลา พี ที โอ นะครับ ตัวนี้ก็จะป้องกันกรณีที่มีไม้มีอะไรเข้ามานะครับ จะมีก้าน ป้องกันให้เลยนะครับ แล้วก็จุดลากพ่วงนะครับ สามารถ เลือกตำแหน่งนะครับ ได้แล้วหรือว่าถอดออกได้นะครับ ในบริเวณด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีชุดดาร์ฟใบมีดดันดินหน้านะครับ ดาร์ฟใบมีดนะครับทำหน้าที่ กรณีถ้าเราดัน ดันดินอยู่นะครับ เวลาเราวางใบมีดลงสุดนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานดาร์ฟนะครับ มันจะไม่กดลงไปต่อ นะครับ มันจะทำให้เวลาเราวางลงก็คือจะสุดอยู่แค่นั้น มันจะไม่ลงไปต่อนะครับ ถ้าเราเราปิดใช้งานมันก็จะเป็นเหมือนรถปกติทั่วไป ถ้าเรากดลงไปอีก มันก็จะลงไปอีกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ให้สำหรับมือใหม่นะครับ ใช้ในการดันดินได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะเรียบขึ้นนะครับ ไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี ด้านหลังหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าให้อีกหนึ่งหลอดนะครับ ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับ มาด้วยขนาดยางหลังนะครับ จะเป็นขนาด สิบหกจุดเก้า คูณยี่สิบแปด นะครับ สิบหกจุดเก้า คูณยี่สิบแปด นะครับ เป็นยางโอตานินะครับ ส่วนยางหน้านะครับ ก็จะเป็นขนาด เก้าจุดห้า คูณยี่สิบสอง นะครับ ใบมีดดันดินหน้าของรุ่นนี้นะครับ จะขนาดนะครับ สองเมตรสองเซนนะครับ เป็นรหัสใบมีด เอฟ ดี สองศูนย์สอง เอช เอช นะครับ ระบบ เพลาหน้านะครับ เป็นระบบเฟืองพันเฉียงเต็มระบบนะครับ เป็นเพลาหน้าแบบปิดนะครับ และในระบบหางของรุ่นนี้นะครับ จะมีกระป๋องนะครับ ซับแรงนะครับของระบบไฮดรอลิกด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระป๋องนะครับ เป็นกระป๋องซับแรงกรณีเราวิ่งไปบนถนนแล้ว มีแรงกดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยซับแรงของระบบไฮดรอลิกหางเราได้นะครับ น้ำหนักตัวรถเปล่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เป็นรถที่ขนาดนะครับ สามารถ ทำงานนา งานนาน้ำนะครับ งานดันดิน งานปรับที่นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ขนาดกลางนะครับ ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ แต่ถ้าสำหรับสายดันนะครับ ลูกค้าชอบเอาไปดันดินนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ซื้อชุดเวทถ่วงล้อด้านหลัง ซื้อเพิ่มเติมได้ ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ รุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นี้นะครับ จะผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ การรับประกันสินค้าอยู่ที่ สอง ปี หรือว่า สองพัน ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เมื่อเราเปิดตะแกรงด้านหน้าออกแล้วนะครับ ก็จะมี จุดดึงนะครับ เปิดฝากระโปรงอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ดึงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นโช้คนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งแล้วนะครับ ก็คือค่า ซี ซี เอ หรือว่ากำลังสตาร์ทอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ในรุ่นนี้ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ เป็นแบบแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ แล้วก็จะมีกรองอากาศแบบแห้งสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงป้องกันเศษฝุ่นกรณีมีฝุ่นนะครับ เข้ามาก็จะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านในที่เรามองเห็นนะครับ จุดนี้จะเป็น oil ไฮดรอลิกนะครับ oil น้ำมันไฮดรอลิกก็จะเป็นการระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ให้สามารถ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ร้อนนะครับ รถก็จะสามารถมีประสิทธิภาพนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น turbocharger นะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นลูกที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่จะ รอบจะมาเร็วนิดนึงนะครับ คือไม่ต้องรอรอบนะครับ ถังน้ำมันนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ของฝากระโปรงขนาด ห้าสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ก็จะมีระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรองดักน้ำกรองดีเซลนะครับ กรองเครื่องนะครับ จุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ต่างๆนะครับ ก็จะ เข้า service ได้ง่ายนะครับ ก็จะมีแผ่นนะครับ ป้องกันกรณี เอามือเข้าไปครับ ป้องกันนะครับ เพราะว่ามันจะมี พัดลมนะครับ หม้อน้ำนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นตัวดักอากาศนะครับ ดักอากาศไม่ให้อากาศนะครับ เข้าไปหาคนขับนะครับ ก็จะเป็นแผ่นนะครับ แผ่นอะคริลิกใสนี่นะครับ ป้องกันให้อากาศจากด้านหน้านะครับ มามาเจอจุดเจอจุดตรงนี้ทำให้ตรงบริเวณขาเราจะไม่ไม่ร้อนมากนะครับ ก็จะช่วยช่วยให้ อากาศร้อนๆไม่ไม่ไม่เข้าหาผู้โดยสารนะครับ แล้วก็คูโบต้านะครับ ปีนี้ครบรอบ สี่สิบห้า ปีคูโบต้านะครับ ก็จะมีแพ็กเกจนะครับ ฟรีอะไหล่บำรุงรักษา หนึ่ง ปีนะครับ หรือ เก้าร้อย ชั่วโมงแรกนะครับ ก็ตัวนี้จะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็น้ำมันเรารองรับตั้งแต่น้ำมันดีเซล บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะครับ สูงสุดนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ สงสัยจุดไหนทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เซลล์ เอ จัดให้นะครับ ก็เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ ก็สงสัยจุดไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามทุกท่านเลยนะครับผมก็ในรุ่นนี้นะครับ เอ็ม หก สอง สี่ ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับ มีตัวรถใบมีด ดันดิน ผานพรวน โรตารี่ตีดินนะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจสอบถามนะครับ แล้วก็สอบถามในเรื่องรายละเอียดการดาวน์การผ่อน หรือว่ารายละเอียดสเปคนะครับ สอบถามเซลล์เอเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับผมเซลล์เอจัดให้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ